ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเวลานี้เราทั้งหลาย เข้ามาแสวงหาพระองค์ร่วมกันที่นี่ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะสถิตอยู่ที่นี่ท่ามกลางพวกเราทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงเคลื่อนในที่ประชุมแห่งนี้ นำการฟื้นฟู นำการเปลี่ยนแปลง นำการช่วยกู้ นำการปลอบประโลมใจ เทลงมาในห้องประชุมนี้ เพราะพระองค์ทรงรู้ดีว่าผู้ใดต้องการสิ่งใดเวลานี้ ขอพระองค์จะเติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการ เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด และเสริมเพิ่มเติมในสิ่งที่เขามีให้มีมากขึ้นยิ่งไปอีก ของประทานและการเจิมมากขึ้นอีกพระองค์เจ้า ในการรับใช้ที่เราจะออกไปเป็นเกลือและเป็นแสงสว่าง เราทั้งหลายเข้ามารวมกันที่นี่ เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ เพื่อมาเรียนรู้จากพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้เรารู้จักพระองค์มากขึ้น นำเราเข้าไปเฝ้าแทบพระบาทพระเยซู เราเข้ามาขอพระเจ้าที่จะอวยพร ขอพระเจ้าที่จะเมตตา ขอพระวจนะคำที่เราจะเรียนร่วมกันในวันนี้ จะเป็นที่หนุนจิตชูใจ นำทางนำชีวิตเราในการเดินติดตามพระองค์ ทั้งการดำเนินชีวิตส่วนตัวและงานรับใช้ เพื่อให้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ ถวายเกียรติแด่พระองค์ เชิญเถิดองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เวลานี้ ขอพระองค์จะเข้ามาทำการเคลื่อนไหวตามชอบพระทัยพระองค์ พระองค์ทรงเป็นองค์ประธานในที่ประชุมแห่งนี้ หากปราศจากพระองค์แล้วที่ประชุมแห่งนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยพระเจ้า ลูกจึงขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาที่จะ take over ในที่ประชุมแห่งนี้พระเจ้า ขอฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน
ฮาเลลูยา กรุณาพระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ กรุณาพระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรีพ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์ พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรีพ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญองค์พระคริสต์ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมี เสรีพ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ จิตข้าขอสรรเสริญ จิตข้าขอสรรเสริญ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอพี่น้องเตรียมใจที่จะรับศีลมหาสนิทร่วมกันนะคะ ขอเชิญแม่พัดค่ะ
ฮาเลลูยา ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคน ที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านแล้วนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืน ที่เขาอายัดพระเยซูเจ้านั้น พระองค์ทรงหยิบขนมขนมปัง ครั้นขอบพระคุณแล้วจึงทรงหักแล้วตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา ขอให้พี่น้องรับขนมปังด้วยใจขอบพระคุณ
ขอบคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับที่พระองค์ทรงยอมแตกสิ้นสลาย ร่างกายที่แตกสลายของพระองค์นี้ เพื่อให้พวกเราทั้งหลายนั้นเป็นขึ้นมาใหม่กับพระองค์ เมื่อเราทานขนมปังนี้เข้าไปด้วยหัวใจขอบพระคุณนั้น ก็เพื่อประกาศด้วยว่าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซูคริสต์และเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพี่น้องของเราที่ร่วมรับประทานขนมปังนี้ด้วยกัน ที่เราจะรักและสามัคคีกัน ขอบพระคุณพระเยซู ที่นำการคืนดี ระหว่างเรากับพระเจ้า ผ่านทางการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขน ขอบคุณพระองค์
เมื่อรับประทานแล้ว พระองค์จึงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกัน ตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยพระโลหิตของเรา เมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด จงดื่มเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด ท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา ขอให้เรารับน้ำองุ่นด้วยกันค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระโลหิตอันประเสริฐ โลหิตบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงหลั่งรินเพื่อเรา โลหิตเปรียบเสมือนชีวิต แต่พระองค์ทรงยอมสละโลหิตนี้ พระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนม์ของพระองค์เอง เพื่อให้เราได้มีชีวิตใหม่ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงทำบนกางเขนนั้น เมื่อเราดื่มโลหิตนี้เข้าไป เราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ และเราทั้งหลายก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องของเราซึ่งกันและกัน ขอพระโลหิตของพระองค์จะชำระความบาป ชำระความอาย ชำระกรรม เอ่อ ความ เอ่อ สิ่งใดก็ตามที่มันกีดกั้นเราไม่ให้เราเข้ามาหาพระเจ้า และชำระโรคภัยไข้เจ็บต่างๆออกจากร่างกายนี้ เราขอรับชีวิตใหม่จากพระองค์ผ่านการดื่มโลหิตของพระองค์นี้ และเราขอประกาศการวายชนของพระองค์นั้นได้ตาย เราได้ตายร่วมกับพระองค์แล้วที่ไม้กางเขนนั้น และเราประกาศว่าการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูเราก็เป็นขึ้นมาใหม่ร่วมกับพระองค์ ผ่านการดื่มโลหิตนี้เราจึงมีชีวิตใหม่ในพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ เราจึงไม่ต้องอยู่ในความบาปอยู่ในความอายอีกต่อไป แต่เราเป็นคนใหม่สามารถดำเนินชีวิตใหม่ได้ สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เราเป็นคนชอบธรรมแล้ว เราเป็นลูกของพระเจ้า ขอบคุณพระเยซู สรรเสริญพระเยซู เอเมน
อาเมน
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณน้องอุ๋ยนะคะสำหรับการนำนมัสการ สำหรับพิธีศีลมหาสนิทนะคะ เราจะทำกันทุกวันศุกร์ นะคะ พี่น้อง เพื่อที่เราจะได้ระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา เพื่อที่เราจะไม่ลืม นะคะ บางทีเราเดินกับพระเจ้านานๆไปเราลืม พระเจ้าถึงเตือนเราว่าอย่าให้เราลืมความรักดั้งเดิม รักแรก นะคะ ในวิวรณ์ใช่ไหมคะที่พระเจ้าเตือนคริสตจักร นะคะ บอกว่าอย่าให้เราลืมความรักดั้งเดิม นะคะ พระเจ้ารู้ว่าเรามนุษย์นะมีความจำที่สั้น พระองค์ก็เลยให้เราทำพิธีนี้เพื่อระลึกถึงพระเยซูเสมอ นะคะ ในสมัยโบราณนั้นคริสตจักรยุคแรกนั้นนะคะ เขาหักขนมปังแบบนี้อธิษฐานแบบนี้ทุกวันเลยค่ะพี่น้อง เพราะนั้นเราทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งสำหรับในห้องไลน์แล้วก็ในห้องซูมด้วยก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพราะนั้นใครเข้าห้องซูมด้วยห้องไลน์ด้วยก็ได้ทำสัปดาห์ละสองครั้งเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะ แล้วก็สำหรับพี่น้องที่เข้าห้องห้องเอ่อไลฟ์สดใช่ไหมก็จะมีวันอาทิตย์ด้วยเนาะสรรเสริญพระเจ้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขออนุญาตแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้ยังอยู่ในหัวข้อที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สมเหตุสมผล นะซึ่งเป็นคำสอนที่นำมาจากอาจารย์หมอวรุณนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เจนได้กล่าวถึง ความจริงแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สมเหตุสมผลทั้งหกประการ ครั้งที่แล้วพูดประการเดียวนะคะ ความจริงนี้นะคะ พี่น้องจะทำให้ท่าน รู้แล้วก็เป็นไทย มารซาตานจะโกหกท่านไม่ได้ และความจริงนี้นะคะ จะนำท่านก้าวเข้าไปสู่ นะคะเสรีภาพที่แท้จริง ความไพบูลย์ในพระเยซูคริสต์ท่านต้องรู้ความจริงนี้ก่อน ซึ่งมีหกประการ ครั้งที่แล้วเราได้พูดประการที่หนึ่งไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทบทวนสำหรับบางท่านอาจจะไม่ได้เข้าครั้งที่แล้ว ประการที่หนึ่งก็คือ พระเยซูนะคะ ทรงถูกลงโทษเพื่อเรา จะได้รับการยกโทษบาป และพระองค์ทรงถูกฟกช้ำเพื่อที่เราจะได้รับการรักษาให้หายดี ซึ่งนะคะ อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อที่สี่ถึงห้านะคะ ที่บอกว่าแน่ทีเดียวท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลาย และหอบความเจ็บปวดของเราไป กระนั้นเราทั้งหลายเราทั้งหลายก็ยังถือว่าท่านถูกตี คือพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ แต่ท่านถูกบาดเจ็บ เพราะความทรยศของเราทั้งหลาย ท่านฟกช้ำ เพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้น ตกแก่ท่าน ที่ท่านต้องฟกช้ำนั้น ก็ให้เราหายดี นี่คือประการที่หนึ่ง นะคะ พระเจ้า นะคะ ทรงพระเยซูถูกลงโทษแทนเรา เพื่อให้เราได้รับการยกโทษ พระองค์ทรงถูกตีแทนเรา เพื่อให้เราได้รับการรักษาหายดีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประกาศนะคะ เราประกาศ เราไม่เจ็บ เราไม่ป่วย เราแข็งแรงดี ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในชีวิตของเราอีกต่อไป นะคะ เอเมนนะคะ เราประกาศด้วยความเชื่อเลย นี่คือความจริง เพราะพระเยซูได้ทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขน วันนี้มาดูความจริงประการที่สองนะคะ พระเยซูทรงถูกทำให้บาปโดยความบาปของเรา เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ชอบธรรมโดยความชอบธรรมของพระเจ้านะคะ พวกเรานะคะพี่น้องเป็นมนุษย์คนบาปจริง นะคะ เพราะว่าความบาปนี่แหละทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีปัญหามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาตีกันทะเลาะกัน มีสงครามระหว่างประเทศต่างๆ มีความเจ็บไข้ได้ป่วย มีอุบัติเหตุนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้หลายเรื่องนะคะ เกิดมาจากต้นตอก็คือความบาปนั่นเอง ความบาปนะคะทำลายชีวิตของเรา และก็เป็นศัตรูที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวิธีที่พระเจ้าช่วยเราคืออย่างนี้พี่น้อง คือบนไม้กางเขนนั้น พระเยซูทรงรับเอาความบาปของเราลงบนตัวของพระองค์ และพระองค์ทรงถูกทำให้เป็นบาป เพื่อเรานะคะ จะได้รับความชอบธรรมจากพระเจ้า ถ้ามีคำถามว่าท่านเป็นคนบาปหรือเปล่า เมื่อท่านรับเชื่อพระเยซูแล้ว ท่านเป็นคนบาปไหมคะพี่น้องเมื่อท่านรับเชื่อพระเยซูแล้ว
เมื่อเราเชื่อพระเยซูเราก็เป็นคนชอบธรรมแล้ว
ไม่เป็นค่ะ
เอเมนนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความชอบธรรมของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราไม่เป็นคนบาปแล้วเอเมนเราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วแต่ไม่ใช่ความชอบธรรมของตัวเราเองนะคะพี่น้องแต่เราเนี่ยเป็นผู้ชอบธรรมโดยความชอบธรรมของพระเจ้าของพระเยซูนั่นเองนะคะเอเมนไหมคะพี่น้อง ในพระธรรมอิสยาห์ห้าสิบสามนะคะข้อที่สิบ กล่าวไว้ว่าแต่ก็ยังเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ท่านจะฟกช้ำขอโทษค่ะแต่ก็ยังเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้ท่านฟกช้ำด้วยความเจ็บไข้เมื่อพระองค์ทรงกระทำให้วิญญาณของท่านเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป ท่านจะเห็นพงพันธุ์ของท่านท่านจะยืด วันทั้งหลายของท่านน้ำพระทัยของพระเจ้าจะเจริญขึ้นในมือของท่าน ในพระคัมภีร์นะคะในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่สิบนะคะบอกว่า แต่ก็ยังเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเยโฮวาห์นะคะที่จะให้ ท่านก็คือองค์พระเยซูคริสต์นะคะได้รับความทุกข์ระทม เพื่อจิตวิญญาณของท่านจะเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปพวกเรา ท่านจะเอาเชื้อสายของท่านท่านจะยืดเวลาของท่าน และน้ำพระทัยของพระเยโฮวาห์จะเจริญขึ้นในมือของท่านในสมัยพระคัมภีร์เก่านั้นนะคะเขาจะมีการเอาสัตว์ใช่ไหมคะแล้วก็มาหาปุโรหิตเนี่ยก็จะสารภาพบาปพอสารภาพบาปเสร็จนะคะปุโรหิตก็จะนะคะเอามือไปวางบนสัตว์ที่นำมาบูชาเป็นเครื่องบูชาใช่ไหมคะเพื่อส่งต่อความบาปเนี่ยไปไว้บนตัวสัตว์ที่นำมาบูชานั้นสัตว์นั้นก็จะรับเอาความบาปเพราะว่าค่าของความบาปคือความตายใช่ไหมคะพี่น้องและหลังจากนั้นก็เขาก็จะฆ่าสัตว์เป็นเครื่องบูชา นะคะเพราะฉะนั้นความบาปของเราก็ของเขาก็เลยถูกถ่ายโอนไปที่แกะหรือแพะเราก็เลยได้ยินคำคนไทยพูดชอบพูดกันนะว่าแพะรับบาปเนี่ยค่ะที่มาเนาะ นะคะหมายความว่าเอาบาปของคนเนี่ยค่ะใส่ลงไปในตัวสัตว์ นะคะซึ่งนั่นคือสมัย โบราณ นะคะในยุคพระคัมภีร์เก่า แต่ว่าในตอนที่พระเยซูมาเนี่ยพระเยซูนะคะ ถูกเรียกว่าเป็นลูกแกะของพระเจ้าใช่ไหมคะพระเยซูเนี่ยก็เปรียบเสมือน สัตว์ตัวนั้นนะคะที่เป็นเครื่องบูชาแล้วเป็นเครื่องบูชาลูกแกะตัวสุดท้ายที่ลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราเพื่อรับเอาความผิดบาปของมนุษย์ทุกคนทั้งอดีต มนุษย์ในปัจจุบันและ มนุษย์ที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคต ความผิดบาปของเราทั้งหลายจึงตกไปอยู่ที่พระเยซู นะคะเสร็จแล้วเขาก็เป็นไงคะฆ่าพระเยซูเลือดของพระองค์ก็ไหลลงมาปะพรมบนแท่นวิสุทธิสถาน ที่แท่นบูชาเหมือนกับตอนที่เขาฆ่าสัตว์ที่แท่นบูชา นี่คือสิ่งเดียวกันคือภาพสะท้อนนะคะพี่น้องคือภาพสะท้อนหลายคนอาจจะบอกว่าพระเยซูคนเดียวทำไมล้างบาปคนได้ทั้งโลกเลย อย่าลืมว่าพระเยซูคือพระเจ้านิรันดร์ พระองค์ทรงเป็นอยู่ก่อนแล้วพระองค์เป็นอัลฟาและโอเมก้าเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายเป็นปฐมและอวสานเพราะนั้นพระเจ้านะคะพระเยซูเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้าไม่สามารถตายได้จึงไม่สามารถตายไถ่บาปเพราะว่าความบาปคือความตายใช่ไหมคะพระองค์ถึงต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นมนุษย์อย่างเดียวไม่ได้เอาความไม่เขาเรียกว่าถ้าเป็นมนุษย์เฉยๆอ่ะแบบสมมติว่าเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบดีมากๆแล้วเราเอามาตายไถ่บาปให้คนทั้งโลกได้ไหมก็ไม่ได้อีกเพราะว่ามนุษย์คนนั้นมีช่วงเวลาจำกัดคือตั้งแต่วันที่เขาเกิดและวันที่เขาตาย แต่พระเยซูเนื่องจากว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอยู่ก่อนแล้วก่อนที่มนุษย์จะเกิดและก็พระองค์ก็เป็นพระเจ้านิรันดร์ ดังนั้นความเป็นพระเจ้าของพระองค์จึงอยู่นิรันดร์กาล การสิ้นพระชนม์ของพระองค์จึงสามารถไถ่บาปให้กับคนได้หมดเลยพี่น้องอดีตปัจจุบันและอนาคต แต่ถ้าเป็นพระเจ้าอย่างเดียว ไม่ใช่มนุษย์ไม่ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไถ่บาปไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าไม่ตาย พระเจ้าจึงทรงสละความเป็นพระเจ้าของพระองค์ไว้บนสวรรค์แล้วก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในรางหญ้าเพื่อรับเอาโทษบาปของเราและก็ตายตายจริงๆเลยนะคะพี่น้องพระเยซูเจ็บเนี่ยเราเราโดนเข็มจิ้มเราเจ็บใช่ไหมพระเยซูโดนตะปูตอกนะคะพี่น้อง เจ็บพระองค์เจ็บพระองค์ถูกตีพระองค์ก็ตายแล้วก็หมดลมหายใจแล้วก็เลือดก็หลั่งลง พระองค์ตายแล้วก็ไปอยู่ในอุโมงค์สามวันแต่ในวันที่สามเป็นไงคะพระองค์ก็ฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมาเพราะพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ก็เลยไถ่บาปเราได้หมดทุกคนเลยนะคะเพราะนี่คือตอบคำถามหลายคนอาจจะถามไงว่าเฮ้ยพระเยซูตายครั้งเดียวแล้วไถ่บาปได้เลยเหรออะไรเงี้ยก็เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์และพระองค์ก็เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นพระองค์ตายได้และพระองค์ก็ไถ่บาปได้ แต่ถ้ามนุษย์เฉยๆตายได้อย่างเดียวแต่ไถ่บาปใครไม่ได้ เอเมนไหมคะพี่น้อง ดังนั้นนะคะ พระเยซูทรงรับเอาความบาปของคนทั้งโลกนะคะ ไปไว้ที่ตัวของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้าที่ตายบนไม้กางเขน เพื่อรับเอาความบาปของพวกเราทุกคน พระองค์รับความบาปของเรานะคะ เข้าไปไว้บนร่างกายของพระองค์เนี่ย แล้วพระองค์ก็เลยกลายเป็นคนที่มีบาป ซึ่งไม่ใช่บาปที่พระองค์ทำเอง แต่เป็นบาปที่เราทำ แต่เราเอาไปไว้บนตัวของพระองค์ เหมือนภาพสะท้อนที่ปุโรหิตเอามือวางบนลูกแกะ ลูกแกะตัวนั้นก็มีมลทินก็เป็นบาปแล้วก็ไปฆ่า เนี่ยค่ะเหมือนกัน วันนี้เราก็เอาบาปของเราไปวางไว้ที่บนพระเยซู แล้วพระเยซูก็ไปตายแทนเรา เพราะว่าความบาป ค่าของความบาปคือความตาย เราสมควรตาย แต่พระเยซูรักเรามาก พระเจ้ารักเรามาก พระเยซูบอกว่าเราตายแทนแล้วกัน เอาบาปของเจ้ามา เราจะรับผิดชอบเอง เดี๋ยวเราไปตายแทน นี่คือการยื่นหมูยื่นแมวนะคะ พี่น้อง เพื่อเราเนี่ยจะได้เป็นผู้ชอบธรรม ซึ่งไม่ใช่ความชอบธรรมโดยตัวของเรา เพราะว่าเราอะสมควรตาย สมควรตกนรก แต่เป็นความชอบธรรมขององค์พระเยซูคริสต์ เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าที่พระองค์ประทานมาให้เราฟรีๆ เพราะพระองค์ทรงรักเรา พระเจ้าทรงทำให้จิตวิญญาณของพระเยซูเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปนะคะ การที่ปุโรหิตถ่ายทอดความบาปของชาวอิสราเอลลงบนสัตว์ แล้วก็สารภาพบาปแทนพวกเขา และก็ฆ่าสัตว์ตัวนั้น เป็นภาพให้เห็นถึงการเสียสละพระชนขององค์พระเยซูเพียงพอแล้ว แค่ครั้งเดียวก็เพียงพอ เพื่อพระองค์จะทรงรับความบาปและการลงโทษบาปนั้นบนจิตวิญญาณของพระองค์เอง ในพระธรรมอิสยาห์นะคะ บทที่ ห้าสิบสาม ข้อที่ สิบสอง กล่าวไว้ว่า ฉะนี้เราจะแบ่งส่วนหนึ่งให้กับผู้ยิ่งใหญ่ และท่านจะแบ่งรางวัลกับคนแข็งแรงหรือ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งคนมากให้ท่าน และท่านจะรับมวลชนเป็นส่วนแบ่งที่ริบมา เพราะท่านเทวิญญาณจิตของท่านถึงความมรณา และถูกนับเข้ากับคนทรยศ ถึงกระนั้นท่านก็แบกบาปของคนเป็นอันมาก และทำการอ้อนวอนเพื่อผู้ทรยศ ในพระคัมภีร์นะคะ ในหนังสือสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าท่านเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว แต่ว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้เป็นบาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าโดยทางพระองค์เอง เพราะนั้นวันนี้ถ้ามีคนถามท่านว่าท่านเป็นคนบาปไหมคะ ไม่เป็นแล้ว ท่านเป็นผู้ชอบธรรมนะคะ เรานะคะหลายคนอาจจะแบบมาจากศาสนาอื่นมาก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก่อนที่จะมาเชื่อพระเยซู ตอนเด็กๆเนี่ยเราอาจจะเชื่อว่าเออเราไม่ได้ทำบาป ถ้าเราไม่ตบยุง ถ้าเราไม่โกงคน ถ้าเราไม่ได้ฆ่าใครตาย นั่นคือความเชื่อเก่าของเรานะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เชื่อเคยเชื่อแบบนั้นซึ่งเจนก็เป็นคนหนึ่งว่าโอ้ถ้าหนูไม่ฆ่าสัตว์นะถ้าหนูไม่โกหกนะถ้าหนูไม่อะไรหนูก็ไม่เป็นคนบาป นั่งอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นบาปก็เลยแบบไปปลีกวิเวกกันใช่ไหมคะ นะคะแต่พี่น้องคะ ตามหลักการของพระคัมภีร์นั้นการทำบาปนะคะไม่ใช่การตบยุง นะคะแต่เพราะจิตใจของคนเรานั้นกบฏและดื้อด้านต่อพระเจ้านี่แหละค่ะคือเรียกว่าความบาป มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้มีสัญชาตญาณของบาปอยู่แล้ว แม้ท่านจะไม่เคยสอนให้เด็กนะคะโกหกเด็กก็โกหกเป็นค่ะพี่น้อง ท่านไม่เคยสอนให้เด็กแย่งของเล่นกันตีกันแต่เขาก็ตีกันเป็นเอาเองเลยนะคะเราไม่ได้สอนเขาเลยนะ พ่อแม่นะคะเอ่อไม่เคยสอนลูกแต่ลูกก็ทำ ทำให้พ่อแม่มีปัญหาด้วยนะคะบางที เพราะนี่คือความบาปนั่นเอง มันเป็นนิสัยความบาปของมนุษย์และของเราทุกๆคน นะคะและบางทีมันก็มีคำสอนอย่างนี้นะคะว่าข้าพเจ้าเป็นคนชอบธรรมได้โดยถ้าข้าพเจ้าเอาเงินไปให้คนโน้นคนนั้นคนนี้แล้วก็ทำการดีต่างๆ ทำการดีเยอะๆนะ อ่ะ แจกทานเยอะๆเพื่อซื้อความชอบธรรม นั่นก็ไม่ใช่อีกพี่น้องนะคะแต่พระเจ้าบอกว่าความชอบธรรมและความดีของเจ้านั้นก็เป็นแค่หยาดเยื่อและผ้าขี้ริ้ว พระเจ้านะคะแลกเอาความชอบธรรมของสวรรค์มาให้เรา เป็นความชอบธรรมของพระเจ้านะคะมาให้เรา ศาสนาจึง แบบ สอนให้เราเป็นคนดีได้แต่ไม่สามารถทำให้เราเป็นคนชอบธรรมได้ค่ะพี่น้อง มีแค่กฎมาบังคับเราไว้เฉยๆซึ่งเราก็จะเห็นข่าวโคมๆเลยใช่ไหมคะพอออกจากสีนั้นแล้วก็เลยแบบเป็นอีกแบบนึงเลยอ่ะเพราะว่าไม่มีอะไรมาบังคับเขา แต่เรานะคะรับเอาความชอบธรรมนี้ไม่ใช่การพยายามด้วยตัวของเราเองแต่มันคือความชอบธรรมของพระเจ้าและเป็นความชอบธรรมที่มาจากสวรรค์ นะคะ เป็นความชอบธรรมที่ให้เรามาเปล่าๆผู้ชอบธรรมในภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า saint เราเป็นผู้ชอบธรรมทั้งนั้นเลยพี่น้อง พระเยซูทรงถูกทำให้เป็นบาปโดยบาปของพวกเราของข้าพเจ้าและของของพี่น้องทุกคนเลย และพระองค์ทรงได้แลกเปลี่ยนนะคะให้ข้าพเจ้าแล้วก็พี่น้องทุกคนในห้องนี้ ให้เป็นคนที่มีความชอบธรรมจากสวรรค์ และวันนี้ข้าพเจ้าและพี่น้องทุกท่านในห้องนี้เป็นผู้ชอบธรรมแล้วค่ะพี่น้องในสายพระเนตรของพระเจ้าเอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้า
เอเมน
เอเมนเอเมนค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะเอเมน
เอเมน เอเมนค่ะ เอเมนค่ะ
ในสองโครินธ์นะคะบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดอาจารย์เปาโลได้พูดถึงการแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นที่ไม้กางเขน ท่านไม่ได้พูดถึงความชอบธรรมที่มนุษย์ได้มาโดยกำลังของตนเองแต่ท่านพูดถึงความชอบธรรมของพระเจ้าผู้ทรงไม่มีบาปเลยนะคะพวกเราทั้งหลายนะคะพี่น้องไม่สามารถซื้อหรือกระทำอะไรก็ตามเพื่อที่จะรับเอาความชอบธรรมของพระเจ้าได้ด้วยกำลังความสามารถของตนเอง ความชอบธรรมของพระเจ้านะคะเป็นความชอบธรรมแห่งสวรรค์ไม่ใช่ของโลก เรา รับเอาความชอบธรรมนี้ได้โดยความเชื่อเท่านั้นค่ะพี่น้องเอเมนไหมคะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าเนาะ นะข้าพเจ้าขอแบ่งปันถึงข้อนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาดูข้อที่สามกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ไหนทุกคนลองพูดสิคะข้าพเจ้าเป็นคนชอบธรรมแล้ว
ข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว
ข้าพเจ้าเป็นคนชอบธรรมแล้ว
ชอบธรรมแล้ว
โดยทางพระเยซูคริสต์
ข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมแล้วเอเมน
พระเยซูคริสต์
เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
พระเยซูคริสต์